ให้เรารู้ทันเหตุแห่งกรรมและผลของกรรม นะเมื่อก่อนเราดำเนินไปด้วยอารมณ์ นะความสนุกสนานเพลิดเพลินความเมาในวัย เมาในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส นะเพลิงแห่งความโลภครอบงำก็เลยทำให้เรา หลงทางมานานเพราะเราเข้าใจผิดเพราะเราสำคัญผิด แต่เมื่อเราได้รับบทเรียนของทุกข์นั้นแล้วเราก็เริ่มรู้สึกตัวว่าเพราะเราไม่ได้ศึกษามาก่อนเราก็เลยหลงทางมานาน นะการพัฒนาสติก็เลยพัฒนาให้เรารู้ทันอารมณ์เห็นไหม เมื่อเรามีสติไม่ให้อารมณ์มันครอบงำเรา ให้รู้ทันอารมณ์ให้รู้ทำเหตุแห่งกรรมและผลของกรรม นะมันก็จะเริ่ม ฉลาดขึ้น นะทุกข์ที่เคยกวนใจมันก็เริ่มห่างออก ไกลออกเพราะเว้นเหตุแห่งความทุกข์นั่นเอง นะเว้นเหตุแห่งความทุกข์มันก็ห่างออกไปเรื่อยๆนะ